ย้อนไปในอดีตกาล ณ แดนชมพูทวีป พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถูกจารึกและสืบทอด กาลเวลาผันผ่านนับพันปี แต่ปัญญาแห่งพระไตรปิฎกยังคงเป็นแสงประทีปนำทาง และในแผ่นดินไทย ปัญญาแห่งพระไตรปิฎกได้หยั่งรากลึกเป็นเสาหลักแห่งวิถีชีวิต โดยมีสถาบันคณะสงฆ์เป็นผู้ธำรงรักษาและเผยแผ่พระธรรมอันล้ำค่านี้ หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ณ ใจกลางนครเชียงใหม่ที่ซึ่งประวัติศาสตร์และปัจจุบันบรรจบกัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ได้สถาปนาตนเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษาพุทธธรรมที่พร้อมจะต่อยอดและสร้างสรรค์ เราเปิดเส้นทางสู่ปัญญาที่หลากหลายผ่าน 3 หลักสูตรชั้นนำ 1 หลักสูตรพุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาวิปัสสนาภาวนามุ่งเน้นการวิจัยเชิงลึกเพื่อสร้างนวัตกรรมแห่งจิต 2 หลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ปวน.สำหรับผู้ที่แสวงหาความสงบสุขในชีวิตประจำวัน เข้าถึงการปฏิบัติได้อย่างเป็นธรรมชาติ 3 หลักสูตรประกาศนียบัตรพระไตรปิฎกศึกษา ปตศ.สำรวจคลังปัญญาพระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้งด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัย ที่นี่การเรียนรู้คือการสร้างสรรค์ เราใช้ Smart Classrooms ขยายขอบเขตการเข้าถึงธรรมสู่ผู้เรียนทั่วโลก ทุกองค์ความรู้ถูกขับเคลื่อนด้วยงานวิจัยเชิงประจักษ์และการประยุกต์ใช้เพื่อการบริการสังคม ภายใต้การบริหารวิชาการที่เข้มแข็ง เรามุ่งมั่นสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับสากล เพื่อส่งเสริมนวัตกรรมพุทธปัญญาสร้างสันติภาพภายในสู่สันติภาพโลก